ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ สี่ เนี่ยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะครับเป็นที่น่าแปลกนะนะครับการงานคนจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นและกว้างขึ้นในสิ่งที่คุณดำเนินไปไม่ว่าคุณทำงานสายใดนะฮะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาโคจรเข้าสู่เรือนการงานแปลว่าจะมีโอกาสที่จะรับการเกื้อกูลช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ที่มีบารมีมากกว่า หรืออาวุโสกว่านะฮะการเข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงนี้เกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีนะฮะจะแปลอย่างหนึ่งว่าการดำเนินการเอกสารทางการงานจะมีความสำเร็จ การดำเนินการเอกสารเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถมีความสำเร็จหากมีการดำเนินการเอกสารใดๆมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะนะครับดาวแห่งการสื่อสารติดต่อโคจรเข้าเรือนการงานนะฮะมันแปลว่าท่านใดทำงานต่างประเทศติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาดีนะในช่วงนี้ท่านใดทำงานองค์กรเกี่ยวกับต่างประเทศอะนะหรือการติดต่อสื่อสารร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษาดีหรือท่านใดทำนำเข้าส่งออกอย่างเงี้ยนะครับก็จะดีกับดวงชะตาจะแปลอย่างหนึ่งว่า เป็นช่วงที่จะมีการดีลงานลับๆนะติดต่องานลับๆมันแปลว่าคุณจะมีเรื่องลับลมคมในทางการงานนะระวังงานผิดพลาดได้บ้างนะนะฮะ โดยเฉพาะท่านใดที่ มีงานเอกสารเนี่ยนะฮะต้องดูให้ดีนะนะฮะจะผิดพลาดได้ได้ง่ายนะแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรมากหรอกนะฮะ แต่ในดวงชะตาเนี่ย ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรในเรือนการงานเนี่ยท่านใดทำงานด้านการสอน ทำงานด้านการศึกษา ตรงนี้ก็จะมีมุมที่ดีนะครับ ดาวเจ้าเรือนวินาศก็โคจรอยู่ในเรือนการงานท่านใดที่ทำงานธุรกิจออนไลน์ธุรกิจไม่มีหน้าร้านตัวกลางตัวแทน ตรงนี้นายหน้า ธุรกิจที่มีการสื่อสารติดต่อตลอดกับเกิดคุณเกิดมุมที่ดีให้กับดวงชะตาด้วย บางครั้งเนี่ย ทำอะไรต่างๆควรอยู่เบื้องหลังผู้อื่นอย่า อย่าโดดเด่นมากนะจะเป็นภัย นะฮะจะออกหน้ามากอยู่เบื้องหลังนะฮะไปสนับสนุนใครบางหรือมันแปลว่าคุณจะได้สนับสนุนใครบางคนอยู่เบื้องหลังเพื่อทำกิจกรรมบางอย่าง ไปสังเกตดู หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีคนมาขอคำปรึกษาทางการงานกับคุณ มีคนมาปรึกษาชีวิตกับคุณ นะฮะก็จะแปลอย่างว่าคุณจะได้ติดต่องานแบบไม่เป็นทางการนะฮะได้ทำงานบางอย่างแบบไม่เปิดเผย จะแปลอย่างหนึ่งว่า ในช่วงที่ดาววินาศอยู่ในเรือนการงานเนี่ยยังเล็งไปที่เรือนพันธุระวังญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือระวังมีเรื่องจุกจิกใจกับญาติพี่น้อง นะครับเกิดขึ้นได้บ้างบางท่านย้ายที่อยู่หรือซ่อมบ้านซ่อมรถนะฮะในช่วงนี้ก็เกิดขึ้นได้ ในดวงดาวเนี่ย ย้ายที่อยู่ชั่วคราวก็ได้ได้เดินทางไกลก็ได้นะ เพราะว่าหลังวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าเรือนการงานไปหนึ่งเดือน นะบางท่านจะได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ นะจะได้ลาภใหญ่ทางการงานจะได้ลาภผลทางการงาน นะดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนการงานมันแปลว่าคุณสามารถใช้ความรู้ความสามารถของตนพัฒนางานหรือทำงานให้สำเร็จได้ทำงานให้เกิดเครดิตเกิดความน่าเชื่อถือเกิดความไว้วางใจกับผู้อื่นได้ง่าย นะครับ บางท่านจะมีช่องทางรายได้เสริมมีช่องทางรายได้เพิ่มมีช่องทางรายได้พิเศษเกิดขึ้นกับชะตา ดาวลาภะอยู่ในเรือนการงานบางท่านได้รางวัลจากงานได้ผลงานได้การอำนวยความสะดวกได้การช่วยเหลือทางการงาน มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าการเดินทางไกลกระทันหันเกิดขึ้น ในดวงชะตาเนี่ยจะมีการสื่อสารการติดต่อมากขึ้นมีการเดินเอกสารมากขึ้น จะแปลอย่างหนึ่งว่า ดาวอาทิตย์เล็งไปในจุดพันธุตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปหนึ่งเดือนเนี่ยท่านใดติดต่อหรือทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับงาน จะเกิดคุณเกิดความสำเร็จนะบางท่านเนี่ยที่อยู่ในหน่วยงานราชการหรือติดต่อหน่วยงานราชการหรือทำงานเกี่ยวกับระบบราชการทุกประเภทจะมีความสำเร็จหรือกับ ไอ ที ทุกประเภทจะมีความสำเร็จมาก ดาวอาทิตย์ยังเล็งไปในจุดพันธุเนี่ยท่านใดติดต่อจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ในช่วงที่ดาวพุธย้ายเข้ามาตรงนี้นะฮะยังมีดาวเกตจะโคจรเข้ามาสู่เรือนการงาน นะฮะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยท่านใดจับงานต่างประเทศหรือเอางานเก่ามาทำใหม่มาปรับปรุงใหม่จะมีความสำเร็จได้เป็นอย่างดีด้วย จะแปลว่าคุณจะได้เข้าวัดได้ปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธิหรืออยู่ดีๆเนี่ยคุณได้ฟังธรรมฟังเทศน์หรือได้ยินเสียงพระเทศน์หรือละแวกบ้านของคุณมีบทมีพระสวดนะได้ยินเสียงพระสวดนะฮะหรือได้ไปใกล้งานศพงานบุญงานบวชต่างๆนะในละแวกบ้านของคุณนะครับหรือได้เดินทางผ่านในช่วงที่พระพุธอยู่ตรงนี้นะฮะยังมี ดาวศุกร์เนี่ยยังโคจรอยู่ในจุดลาภะไปตลอดเดือนกรกฎาคม นะจะมีโชคมีลาภได้ลาภปากได้ของพึงพอใจได้ของถูกใจได้ของถูกจิตมีสิ่งพึงพอใจมีสิ่งอำนวยความสะดวกบางอย่างเข้ามามันแปลว่าได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับได้เครื่องใช้ในบ้านได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือมันจะแปลว่ามีคนมาซื้อของฝากนะฮะจะแปลอีกหนึ่งว่าในดวงชะตาเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดต่างเพศมากเป็นพิเศษดึงดูดแม้กระทั่งเพศเดียวกันช่วงนี้คุณเนื้อหอมกับสังคมกับกลุ่มคนที่ติดต่อ แต่ในดวงชะตาเนี่ยคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์หรือคุณทำอะไรก็ยังจะยังจะได้ลาภผลยังได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือได้การสนับสนุนได้การหนุนหลังเป็นอย่างดี เพราะว่าดาวประจำตัวอยู่ในจุดลาภะเนี่ยอย่าอยู่คนเดียวอย่าทำตัวอยู่คนเดียวให้ไปคอนเน็กให้ไปทำงานให้ไปสร้างสรรค์ผลงานให้ไปเข้าหาผู้อื่นนะคุณจะได้ผลประโยชน์ต่างๆตามมาภายหลังผลประโยชน์ตรงนี้เป็นตัวเงินเป็นคำชื่นชมเป็นการช่วยเหลือนะเป็นสิ่งต่างๆที่ดีกับดวงชะตาก็ได้ดาวพระศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันดาวอังคารเป็นดาวการเงินอยู่จุดลาภะไปตลอดเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่สี่คือดาวพุธมาอยู่ตรงนี้เนี่ยการเงินยังโดดเด่นยังขาดเงินก็ยังได้เงินบางท่านมีโชคฟุกถูกหวยนะครับได้ลาภเป็นทรัพย์สินเงินทองเป็นของมีค่าก็ได้หรือมีโอกาสได้ของมีค่าบางอย่างเข้ามานะมันจะแปลว่ามีเงินง่ายๆเข้ามามีรายได้เสริมมีรายได้พิเศษมีช่องทางรายได้พิเศษมีช่องทางรายได้เพิ่มจะแปลว่ามีโชคจากต่างเพศมีโชคจากเพศตรงข้ามได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์หรือได้การช่วยเหลือกับต่างเพศหรือทำงานกับต่างเพศก่อเกิดลาภผลหรือแฟนคุณจะโฟกัสในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์บางท่านจะมีตัวเลือกมีคนมาชอบนะฮะมีตัวเลือกเข้ามา บางท่านจะเกิดลาภผลกับแฟนท่านใดที่ประกอบอาชีพร่วมกันกับคนรักคู่รักนะครับจะเกิดคุณเกิดโชคเกิดลาภนะร่วมกันที่ดี นำเลขอายุแฟนเลขอายุต่างเพศที่ใกล้ตัวก็ได้นะนะครับเลขอายุย่างอายุเต็มพศเกิดไปเสี่ยงจะถูกแต่ดาวอังคารโคจรเล็งกับพระเสาร์นะฮะเป็นคู่ศัตรูใหญ่ นะมันจะมีเรื่องให้เสียเงินก้อนหรือมีรายจ่ายเยอะนะฮะมีเหตุการณ์ต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว หรือมันจะแปลว่ามีรายจ่ายเก่าๆที่ต้องจับจ่ายออกไป จะแปลว่ามีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องของเงินได้บ้างคือดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกับพระเสาร์เนี่ยท่านใดที่รอการเสียเงินไปกับบ้านกับรถเนี่ยแก้ดวงหรือท่านใดบางท่านจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้นะครับนะแล้วก็อย่าให้ใครยืมเงินนะจะไม่ได้คืนนะจะต้องระวังตรงนี้ นะฮะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยมันเล็งกับดาวอังคาร มีเรื่องจุกจิกใจจะมีเรื่องจุกจิกใจบางอย่างกับญาติพี่น้องหรือมันแปลว่าญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือเขาเกิดอุบัติเหตุกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ แล้วก็มันอาจจะแปลว่ามีเรื่องเก่าๆให้คุณเครียดวิตกกังวลก็เกิดขึ้นได้ดาวพฤหัสเดินเป็นราชาโชคไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเป็นดาวปัญญาเล็งกายสังขารช่วงนี้ศึกษาเรียนรู้อะไรจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะบางท่านจะได้ญาติเป็นหุ้นส่วนได้เพื่อนเป็นหุ้นส่วนหรือจะมี connection ใหม่เครือข่ายใหม่ได้มิตรภาพได้คนช่วยเหลือสนับสนุนนะนะครับที่ดีอยู่แต่ราหูยังเล็งดวงชะตาไปจนถึงเมษาปีนี้ท่านใดมีเออเป็นไปจนถึงตุลาปีนี้ บางท่านจะมีพ่อม่ายต่างชาติต่างภาษาเข้ามาหรือมีเด็กมาชอบหรือคนที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยระวังเขานอกลู่นอกทางนะถ้ามีคู่ อยู่บางคนอาจจะมีตัวเลือกหรือหรือจะมีการทะเลาะกันได้ง่ายนะก็ต้องระวัง ท่านใดใช่คู่ก็ยังจะแนบแน่นแน่นแฟ้นถ้าไม่ใช่จะมีคนใหม่เข้ามา แต่ต้องบอกว่าเด่นในเรื่องของงานในเดือนนี้เพราะดาวข่าวสารท่านใดรอข่าวสารต่างๆอยู่นะครับ หรือรอข่าวดีบางอย่างอยู่ก็จะได้เข้ามานะในช่วงเดือนกรกฎาคม ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยท่านใดอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มลับกลุ่มเลขเด็ดกลุ่มหวย นะกลุ่มนำโชคนะโดยการวิเคราะห์ตัวเลขต่างๆนะครับเพื่อใช้นำโชคจากหลักวิชาโหร นะฮะก็คือเข้ามาหลายสิบงวดแล้วนะครับเรียงกันติดนะครับมีการวิเคราะห์ทุกวันใช้เสี่ยงในทุกประเทศนะไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามนะฮะหรือประเทศลาวท่านที่เป็นแฟนคลับผมนะเป็นคนสามประเทศเนี้ยนะฮะก็สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับนะเป็นกลุ่มก็ลองสอบถามแอดมินดูนะฮะ ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยท่านใดอยากจะมีเครื่องรางเสริมดวงชะตานะเป็นเครื่องรางโบราณเป็นเครื่องรางที่มีประสบการณ์หมายถึงว่า ประสบการณ์ที่เขาเนี่ยนำไปบูชาแล้วเกิดเรื่องดีๆ กับเขาเครื่องรางนี้มีชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่นำดวงชะตาของเรานั้นมาผูกผนวกกับสองศาสตร์ ก็คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์ก็คือเราจะหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านั่นคือหลักวิชาโหราศาสตร์เมื่อได้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีตามตำราโบราณเนี่ยเราก็จะ ใช้ช่วงตำแหน่งดวงดาวที่ดีนั้นเขียนอักขระยันต์ขึ้นมา ล้อมรอบชะตา เป็นพุทธศาสตร์นะฮะอักขระยันต์เป็นตัวย่อของพระธรรมวินัยชั้นสูงในศาสนา เมื่อหมึกผนวกกับสองศาสตร์ทั้งตำแหน่งดวงดาวที่ดีทั้งการลงอักขระตามตำราโบราณเราก็จะได้เครื่องรางที่มีพลังงานในตัวนะเป็นเครื่องรางที่มีความขลังมากนะฮะอย่างผู้หญิงท่านนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาได้เงินมาสามล้านกว่า เขาได้เงินมาสี่ล้านแต่เขาส่งบัญชีมาให้ผมเนี่ยสามล้านนะฮะตัวนี้เป็นบัญชีออมทรัพย์นะเขาอยู่ต่างประเทศเขา บอกว่าเขาเนี่ย บูชายันนวคุณที่ผมเขียนให้เนี่ยเขาได้เงินเสน่หามาสี่ล้านเขาถูกหวยสามงวดเขาบอกว่าปาฏิหาริย์กับเขามากยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆนะฮะเนี่ยเขาเหลืออยู่สามล้านเขาทรมานมาตั้งสามปีนะเขาพิมพ์มาบอก นะครับไม่มีเงินนะฮะก็ท่านใดอยากจะได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับวันนี้สวัสดีครับ